เกิบรูปตีนแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย ใส่อยู่หัวไม่ได้ใส่อยู่ตีนอันนี้ใส่พีใส่อยู่หัวต้องใส่แบบนี้20หมวกกันน็อกล็อกหนาศัลยกรรมสำหรับคนศัลยกรรม20เก้าอี้สามขา เดินบ่ได้20กล้องเขาน้อยเขาเหนียวบูด90หวีตานี่ไปหวีเหี่ยว20ไม่กวาดกวาดจังได้กับบ่สะอาด55ผ้าห่มลูกหมอน ผ้าห่มลูกสาวห่มเราหนาวความยาวสั่นก็ลำตัว15เราไม่ขาย กระทะทองแดงสำหรับคนที่บ่มีความสุขในชีวิตก็ล่องโลกไปนอนเล่นในกระทะหอนๆเบิงอันนี้กระทะใบนี้ทอดไข่บ่สุก90หม้อลงยันยืนยันนอนยัน50ผ้าอนามัยมีไว้แจกอย่างที่เรารู้นะคะคอนเซปต์โครงการของเราวันนี้คือ Girl Help Girl ผู้หญิงช่วยผู้หญิงเพราะงั้น วันนี้เราจะมาแจกผ้าอนามัยให้น้องๆผู้หญิง นักเรียนนักศึกษาที่เขาขัดสนเรื่องเงินให้ได้ใช้ของพวกนี้ฟรีๆค่ะ
ยิ้มสิ
ใช่ค่ะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ
ส่วนรายได้ส่วนอื่นๆที่เราได้จากการขายของทั้งหมด เราจะบริจาคให้กับคนที่ยากไร้แล้วก็น้องๆที่ต้องการทุนการศึกษา ยังไงวันนี้เยลลี่ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่ช่วยกันส่งของขวัญให้
ทำไมถึงรีบลงไลฟ์ ไม่รีบขายต่อ ไม่เห็นหรือไงว่าคนดูเพิ่มเป็นหลักล้านขนาดนั้น
แล้วใครที่อยากสนับสนุนน้องๆแล้วก็สมทบทุนให้กับน้องๆก็โอนเข้าบัญชีใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะขอบคุณสำหรับ donate ค่ะ
นี่เยลลี่ เธอรีบจบไลฟ์ทำไมคนดูหลักล้านขนาดนั้นน่ะเธอรู้ไหมว่าบริษัทจะได้กำไรมหาศาลขนาดไหนเธอทำงานอะไรของเธอเนี่ย
ขอตัวนะคะ
นี่ของที่หล่นพื้นพวกเนี้ยรีบเก็บขึ้นมานะเราจะขายต่อ
ครับ
คุณส้มคะแต่ของพวกนี้มันไม่มีคุณภาพเลยนะคะ แล้วผ้าอนามัยที่คุณส้มให้ฉันไลฟ์สดแจกคนอื่นมันก็ใช้ไม่ได้ทั้งนั้นเลยนะคะถ้าเอาไปใช้จริงๆนะคะ มันไม่ปลอดภัยสำหรับลูกค้าด้วยซ้ำอ่ะอีกอย่างนะคะที่เราดีลกันไว้มันก็ไม่ใช่แบบนี้แล้วที่ฉันต้องจบไลฟ์ก่อนก็เพราะว่าฉันรู้สึกไม่ดีที่ต้องพูดจาหลอกลวงลูกค้าเขาแบบนั้นครั้งหน้าฉันไม่รับงานแบบนี้แล้วนะคะ มันดูปลอม
ปลอมแล้วไงคนดูพวกนั้นนะไม่มีสิทธิ์เลือกหรอกนะ ให้ของฟรีไปอ่ะพวกมันก็ใช้หมดแหละเธอจะไปรู้อะไร
คุณพูดแบบนี้ได้ไงคะ
ทำไมจะพูดไม่ได้เธอไม่ต้องเดือดร้อนแทนคนอื่นหรอกเงินลงทุนน่ะก็เงินของบริษัทฉันไม่ใช่เงินเธอสักหน่อยฉันจ้างเธอมาไลฟ์เธอก็ทำให้เต็มที่เธอจะมาเลิกไลฟ์ดื้อๆแบบนี้ไม่ได้
ขอตัวนะคะ
อวดดี ส่วนแกสมองเนี่ยพิการหรือไงฮะฉันสั่งให้แกพูดกับคนดูในไลฟ์ทำไมแกไม่พูดแกจำไม่ได้เหรอฉันสั่งให้แกพูดว่ายังไง จำได้ไหม งั้นฉันหักเงินแก100
คุณส้มคะฉันขอโทษนะคะฉันขอโทษจริงๆค่ะฉันสัญญาเลยค่ะว่าครั้งต่อไปฉันจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยค่ะคุณส้มอย่าหักเงินฉันเลยนะคะ ฉันขอร้องค่ะคุณส้มอย่าหักเงินฉันเลยนะคะถ้าคุณหักเงินฉันฉันเหลือแค่50 บาทเองนะคะ
นั่นมันก็เรื่องของแก นี่เอาไปท่องสคริปต์แล้วจำให้ได้ทุกตัวเข้าใจไหมถ้าแกทำไม่ได้ฉันจะไล่แกออกและหาคนใหม่มาแทน
ฉันทำได้ค่ะฉันจะท่องจำให้เป็นอย่างดีนะคะคุณส้ม คุณส้มคุณส้มอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันต้องการหาเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับแม่ที่นอนป่วยติดเตียงอยู่นะคะคุณส้มอย่าหักเงินฉันเลยนะคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะคุณส้มอย่าหักเลยนะคะ
งั้นเธอก็รีบๆท่องแล้วก็จำให้ได้ให้หมดเข้าใจไหม
พอเถอะค่ะคุณส้มเลิกกดขี่คนอื่นเขาสักที นี่ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
หุบปากของเธอสักทีเถอะเยลลี่เธอไปทำหน้าที่ของเธอต่อซะเงินที่ฉันจ้างเธอมามันไม่ใช่น้อยๆเลยนะจะบอกให้เธอช่วยไลฟ์ให้มันคุ้มค่าจ้างฉันหน่อยได้ไหม
ฉันก็ไม่ได้ขอให้คุณมาจ้างฉันนี่คะแล้วถ้าฉันรู้ว่าต้องมาทำงานกับคนเห็นแก่ตัวแบบคุณอะ ฉันคงไม่รับงานนี้หรอกค่ะ
ปากดีนะเธอจะอย่างนั้นก็ได้นะเธอก็รู้นี่ ว่าในสายงานเนี้ย บริษัทของฉันเป็นตัวท็อปที่สุดในวงการนี้ฉันจะทำอะไรกับเธอก็ได้แค่ฉันโพสต์ลงในกลุ่มทุกกลุ่มว่าเธอไม่มีความรับผิดชอบต่องานแค่เนี้ย ชีวิตเธอก็ตกต่ำจนไม่มีที่จะยืนเลยแหละ
คุณส้ม
แต่ถ้าเธออยากอยู่อย่างสงบ เธอก็นิ่งไปซะไม่งั้นชีวิตเธอจบไม่สวยแน่
ก็ได้ค่ะ ฉันยอมทำตามที่คุณบอกก็ได้
ดี เดี๋ยวตอนเธอไลฟ์สดอ่ะเธอเล่าเรื่องแม่ของเธอในไลฟ์ด้วยนะเข้าใจไหม
ค่ะ
แล้วเธอก็เล่าให้มันน่าสงสารน่าสงสารเข้าไว้บอกว่าแม่เธออาการโคม่าจะอยู่ได้อีกไม่นานยิ่งเธอทำตัวน่าสงสารเท่าไหร่คนก็จะให้ของขวัญ donate เธอมากเท่านั้น ถ้าเธออยากได้เงินเยอะๆเธอก็ต้องทำตัวให้น่าสงสารน่าสงสารเข้าไว้ เข้าใจไหม อ่ะไปทำงานต่อได้แล้ว
กลับมาพบกับเยลลี่อีกครั้งกับโครงการ Girl Help Girl ผู้หญิงช่วยผู้หญิง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนเราในไลฟ์ก่อน ซึ่งตอนนี้ยอดสั่งซื้อและยอดขายสินค้า มีจำนวนที่เยอะมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อย่างที่เรารู้กันนะคะ โครงการของเราเป็นโครงการผู้หญิงช่วยเหลือผู้หญิงด้วยกัน พองานไลฟ์เนี้ยฉันมีเรื่องน่าเหลือเชื่อ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังค่ะ
ปลอมแล้วไง คนดูพวกนั้นนะไม่มีสิทธิ์เลือกหรอกนะ ให้ของฟรีไปอะพวกมันก็ใช้หมดแหละ เธอจะไปรู้อะไร ของที่หล่นพื้นพวกเนี้ยรีบเก็บขึ้นมานะ เราจะขายต่อ พวกแกทำอะไรของแกเนี่ย ฉันบอกให้ปล่อยฉันไง
คิดไม่ถึงจริงๆนะคะ ว่าคุณส้มเจ้าของบริษัทเจ้าใหญ่ในวงการขายของออนไลน์ ที่ชอบช่วยเหลือชอบแจกของให้คนอื่น เขาจะกล้าเปรียบลูกค้าแบบนี้ ดูกันเอาเองนะคะทุกคน ผู้หญิงคนนี้ล่ะค่ะ ที่อ้างว่าตัวเองใจบุญ แต่หารู้ไหมว่าสินค้าที่เอามาแจกเอามาขายให้กับลูกค้าไร้คุณภาพ แถมยังไม่ปลอดภัยสำหรับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้เขายังเอาความทุกข์ของคนอื่น มาหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองด้วยนะคะ ทุกอย่างที่ผ่านมาทั้งหมด มันก็เป็นแค่การสร้างภาพ เสแสร้ง หลอกลวงทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่เธอทำอะไรของเธอคะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันสามารถทำให้เธอตกต่ำแล้วก็ไม่มีจุดยืนในวงการนี้ได้ เธอจะเอาแบบนั้นใช่ไหม
ก็ทำสิคะ ฉันว่าคุณควรเก็บคำพูดพวกนี้เอาไว้เตือนตัวเองดีกว่านะคะ เพราะคนที่ต้องตกต่ำไม่มีจุดยืน น่าจะเป็นตัวคุณเองมากกว่าค่ะ
นี่เธอ
<laughs> อุ๊ยอุ๊ยพูดปุ๊บกรรมตามสนองปั๊บเลยอะฉันว่าคนทั้งประเทศคงได้เห็นท่าแท้ของคุณแล้วล่ะค่ะว่าเป็นยังไง เหมือนอย่างที่ฉันเห็น กินดีด้วยนะคะคุณส้ม คุณดังแล้วค่ะ
ตอนเนี้ยฉันกำลังเป็นไวรัลเลยล่ะ ต้องขอบคุณพี่สาวหน้าโง่คนนั้นนะ ที่ทำให้ฉันเนี่ยยิ่งดูน่าสงสาร ตอนเนี้ยคนอื่นกำลังคิดว่าฉันเนี่ยลำบากสุดๆไปเลยแหละ แม่นอนป่วยติดเตียง แถมยังไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล แม้แต่เงินซื้อผ้าอนามัยอ่ะยังไม่มีเลยอ่ะ <laughs> ทีนี้แหละ ทุกคนก็จะสงสารฉัน โอนเงินมาช่วยฉัน นี่เดี๋ยวแกนะ ช่วยไปเช่าห้องพักอะเอาแบบถูกๆนะ แล้วก็ฉันเนี่ยขอสมๆด้วยล่ะ ฉันจะเอาไว้ไลฟ์สด ฉันจะอาศัย ตอนที่ฉันกำลังเป็นกระแสตอนนี้แหละ รับรองเลย ทีนี้แหละ เงินได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำแน่
อ้าว เจอคนสร้างภาพเพิ่มอีกคนละ เธอนี่ฉลาดจริงๆเลยนะ แต่น่าเสียดายที่ฉันบังเอิญไลฟ์สดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วสิ อุ้ย ตายจริง ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคนอื่นเขาก็รู้กันหมดแล้วสิ จะทำยังไงดีล่ะ เนย
นี่ที่ผ่านมาสร้างภาพหลอกทุกคนเลยเหรอร้ายมาก
เยลลี่สุดยอดไปเลย ทำได้ยังไงเนี่ย ปลอมๆจัดการมันให้หมด
น่าขยะแขยงสุดๆ
รัดแก
แต่เธอไม่ต้องห่วงนะ คลิปเนี้ยจะว่อนไปทั่วเน็ตแน่นอน คนทั้งประเทศได้เห็นหน้าเธอหมดแล้ว เตรียมรับผลกรรมได้เลย